พี่แชมเปญเนี่ยตื้นตันใจมากเลยนะคะ แล้วก็ห่างหายไปจาก atmosphere แบบนี้นานมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่บอย ขอบพระคุณ Exact ที่ได้ที่ได้เชิญแชมเปญมาในงานนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ดีใจที่ว่าจะได้มาดู ละครเวที ซึ่งเกิดมาไม่เคยได้ดูเลยค่ะ ก็และอย่างเป็นละครที่ นำเอาภาพยนตร์ที่เราเล่นเป็นเรื่องแรกที่ที่เป็นตำนานและได้เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ทำรายได้ให้กับภาพยนตร์ไทยมาอ่า มานานนะคะ ที่ทำ รายได้ให้เยอะแยะ ให้ให้มากกับภาพยนตร์ไทยเป็นเป็นตำนานนะคะ ก็ดีใจที่พี่บอยได้เอามาสร้างมาสร้างอีก แล้วก็น้องๆน้องๆรุ่นใหม่ หน้าตาสวยหล่อแล้วก็มีมากด้วยฝีมือ ซึ่งพี่แชมเปญก็ยังไม่เคยดูเลย แต่รู้ว่าน้องๆเก่งอยู่แล้ว เพราะร้องเพลงได้ด้วย เพราะตอนพี่แชมเปญเล่นก็ ก็ร้องเพลงก็ไม่เก่ง เต้นรำก็เหยียบขากันไปเหยียบขากันมาจนเล็บขบเลยค่ะ
เออ โอ้กี่ปีแล้วนะครับพี่สมัย
โอ้ยี่สิบหกปีแล้วมั้งคะ
โอ้
ในตอน
ตอนนั้น
ในตอนนั้นย้อนไปวัลภาความทรงจำของเราคืออะไรครับผมถ้าพูดถึงวัลภา
พูดถึงวัลภาก็ แดงพาอยากไปบางปู
อ่า
แล้วแดงก็บอก ถ้า
เป็นเมียเรา
เป็นเมียเราต้องอดทน
ต้องอดทน
แต่ว่าตอนนั้นน่ะนะคะจะ เป็นไวรัลเนี่ยก็คือ
คือเมีย
คำพูดของพี่แดงเนาะเป็นเมียเราต้องอดทน
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มีคนมาถามพี่แชมเปญบอกว่าเนี่ยพาแดงพาอยากไปบางปู ตอนนี้เป็นไวรัลเป็นวัลภาไวรัลนะคะ
ค่ะ
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ มีมีหลาย ๆ ท่านถามพี่แชมเปญว่าจะมาดูเนี่ยซื้อตั๋วที่ไหน ต้องบอกต้องแจ้งเขาหน่อยค่ะ
อ๋อ
ซื้อที่ไหนได้ค่ะ
ไทยทิเก็ตค่ะ
อ๋อสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากสนใจจะมาชมที่ถามแชมเปญไว้หลาย ๆ ท่านแล้วนะคะ ให้ซื้อตั๋วซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตนะคะ เชิญได้เลยค่ะ
เราย้อนกลับไปตรงคำว่ามีมว่าเป็นเมียเราต้องอดทนเรารู้สึกไงคำนี้เพราะว่าทุกวันนี้คนก็ยังใช้อยู่
เป็นเมียแดงต้องอดทน
เป็นเมียแดงต้องอดทน เพราะว่าเวลาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันซึ่งมันลำบากมัน suffer การที่จะมีความสุขอยู่กับคนที่เรารักเนี่ยมันมันไม่มีเวลาเลย เขาก็จะไป ตีรันฟันแทงนู่นนี่นั่น วัลภาก็ต้องไปร้องเพลงแล้วคอยคอยรอที่จะเจอกันว่าเมื่อไหร่จะได้มาเจอใช่ไหมแต่ตอนนี้ถ้าเป็นภรรยากัปตันก็อดทนยิ่งกว่านะคะตอนนี้
ทำไมยิ่งกว่าอดทนอีกเหรอ
ต้องอดทนกว่า
ก็ทำไร่ทำนาค่ะ
อ๋อมันมากกว่าเป็นเมียของพี่แดงอีก
อ๋อ
มาอันนี้คือเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้น แต่ว่าทำงานอ่ะ มันไม่เหมือนกัน อันนั้นเป็นนักร้องใช่ไหมคะ ไม่ต้องแบกค่ะ อันนี้ต้องดำนาขุดดิน
ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ตัดหญ้าใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ค่ะ
เป็นไงชีวิตมันดูเปลี่ยนไปเยอะไหม
ก็ก็เปลี่ยนไปเยอะแต่พี่ชมก็มีความสุขนะคะ ก็กลับไปอยู่สามัญนะคะ แล้วเนี่ยมา เอ็ม เอส ขนาดเนี่ยยังมาไม่เป็นเลยค่ะ
โอ้
เหมือนบ้านนอกเขากรุงต้องให้น้องมารับเนี่ย
แต่หลายคนบอกขนาดดำนายังสวยขนาดนี้ผิวยังฉ่ำขนาดนี้
ไม่ได้ค่ะเป็นผู้หญิงหยุดสวยไม่ได้
เออ
บางทีพี่จะเป็นว่าเป็นคนง่ายๆนะคะแต่แต่ก็ต้องสวยนิดนึงอาจจะแต่งตัวง่ายแบบว่าบางทีหน้าก็ต้องสวยนิดนึง
อ่า อ่า
เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายคนเราเนี่ย ต้องต้องต้องอย่าหยุดสวยนะคะแต่ว่าไม่ใช่ต้องไม่มีตังก็ไปติดหนี้ยืมสินมาสวยไม่ใช่อย่างนี้นะคะต้องต้องพอดีพอเพียงค่ะ
อ่า อ่า กิจวัตรประจำวันเราทำอะไรบ้างครับตื่นมา
ตื่นมาพี่แชมเปญก็เช็ดกระไดชัยรูอยู่บ้าน
เออ
คือทำงานบ้านเองไม่มีแม่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็ทำน้ำพริกขาย ทำน้ำพริกขายทำอาหารขายออนไลน์บ้างแต่ว่าออนไลน์ก็ไม่ค่อยเก่งเพราะว่า
อ่า อ่า
low tech อายุเยอะแล้วก็ low tech
อ่าที่จริงพอหลายคนฟังชีวิตหลายคนบอกพอกินพอใช้หรือว่ายังไงบ้างครับ
ก็พอกินพอใช้คือ เราไม่มีหนี้เนาะแต่ว่าเรามีภาระที่ต้องดูแลเรื่องไร่สวนแล้วก็พี่แชมเปญเนี่ย
อ่า
กับกับกับพี่แวนกับกัปตันเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นชาวสวนอาชีพเนาะแล้วก็
ไม่ได้จะแบบโดยกำเนิด
ใช่ใช่ฉะนั้นเนี่ยเรารายได้เราไม่มี
ค่ะ
แล้วคนงานก็ไม่มีเราต้องทำเองเราก็ต้องทำใจก็คือว่าทำได้แค่ไหนเท่านั้น
ชีวิตพี่แชมเปญมาอยู่กับไร่สวนมากี่ปีแล้วนะครับตอน
สิบห้าปีแล้วค่ะสิบห้า
สิบห้าปี
จริงๆเราคิดไหมอยากจะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงหรืออยากทำอะไรที่มันได้เงินเยอะกว่านี้ไหมครับ
พี่พี่ก็อยากนะคะแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนว่าพี่อ่ะไม่ค่อยได้พอพอกลับเข้ากรุงเทพอ่ะพี่ก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็อีกอย่าง ก็ก็รอรออยู่ว่าโอกาสเราจะมีมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะและอย่างตอนนี้มันเป็นเกาหลีสไตล์เกาหลีแล้วหน้าพี่ชมเป็นก็ไม่เกาหลีแล้วไงเกาหลีมีแต่เกาหลังอยู่
เออ โอ้โห
อ่าอย่างพออย่างหลายคนชมว่าหน้าเราไม่เปลี่ยนไปเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อ ดีใจค่ะเพราะว่าพี่แชมเปญเนี่ย เอ่อไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเยอะ
ไม่ได้ศัลยกรรม
ใช่ค่ะแต่ก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ตอนนี้ก็ทำงานให้กับธีรพรคลินิกอยู่ค่ะ
อ่ะอย่างอย่างแต่งชุดสวยวันนี้ออกมาคุณสามีชมว่าอะไรบ้างไหมคะ
สามีก็งงค่ะตื่นเต้นปกติเห็นแต่หัวจุก
เออ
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 ใส่ธรรมดางดง่ายอยู่ในบ้านใช่ไหมแกก็เออแกเมื่อกี้แกมาส่งแกก็แบบหนูหนูระวังนะคะ
ค่ะ เออ
เออ
ระวัง
ดูดูระวัง
ก็คือยังหวานอยู่เหมือนเดิม
ยังหวานอยู่
เขาชมไหมคะว่าเราสวยมาก
เขาว่าสวยดีแปลกดีแกไม่เคยเห็นแบบนี้นานแล้วไงคะ
อ่
เออ
อย่างวันอย่างวันนี้อย่างเวลาไปไหนมาไหนมีคนจำเราได้ไหมครับ
า
จำได้ค่ะคนจำพี่ได้เยอะ
เขาทักเราว่ายังไงบ้าง
เพราะว่าอุ้ยฉันไปเมื่ออย่างเมื่อวานที่ไปทานข้าวอ่ะข้างนอก อ่าก็บอกมีคนจำพี่ได้บอกอุ้ยฉันเป็นเอ็กนี่ยังสวยอยู่เลยป้าติดตามอยู่นะหนูไปทำไร่ทำสวนไม่ใช่เหรอทำไมยังสวยอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ
พอเราแต่งตัวแบบนี้แฟนมีห่วงไหมคะไม่อยากแต่งตัวแบบว่าสวยๆเดี๋ยวแบบว่ามีหนุ่มมาจีบ
เออ
ไม่มีค่ะเพราะเขารู้นิสัยหนูพี่ไม่เจอพี่นานนะ
โอ้โห เกิดทันด้วย
ไม่เจอพี่นานมากเลยพี่สบายดีนะคะ
รุ่นเดียวกันเออ
เออ อ่ะแล้วอย่างลูก
มันมีเคล็ดลับยังไงสิบห้าปีถึงความรักเราเคล็ดลับเรา
แต่งงานกันมายี่สิบห้าแล้ว
เออยี่สิบห้าปีมันมีเคล็ดลับยังไงบ้าง
ก็เถียงกันบ้างอะไรกันกันบ้างอะไรเงี้ยพอพี่ก็จะบ่นมั่งว่าแกบ้างอะไรเงี้ยแต่พอพี่ไม่ว่าแกจะบอกแกก็จะบอกว่าหนูทำไมวันนี้หนูไม่เห็นด่าพี่เลย
ๆรอ
แกก็เขาเป็นสามีโรคจิตสามีภรรยาโรคจิตกันแล้วก็มีด่ากันบ้างทะเลาะกันบ้าง
ลิ้นกับฟัน
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วลูกๆเราล่ะพี่
ฮะ
บ่นสามีเรื่องอะไรคะ
บ่นสามีจริงๆสามีแค่ไม่บ่นแต่ว่า
อ๋อ
ไม่อยากให้ดื่มเยอะอะไรแต่ก็พากันดื่มดีๆเลยค่ะมันหยุดไม่ได้นะ
อย่างเมื่อกี้พี่เชเวไปบอกว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภประเสริฐแล้วมีคนมายืมเงินบ้างไหมครับผม
มีค่ะ
โอ้
ขนาดขนาดไม่ค่อยจะมีสตังค์นะคะ
ใครเขามายืมยังไงเขามายืมยังไง
ค่ะ
เขาก็ยืมบอกแม่หาหมอพ่อหาหมออะไรบ้างพี่ก็
อ่า
เมื่อก่อนเขาก็ดีเนาะพี่ก็ขโมยตังค่าปุ๋ยจะต้องจ่ายค่าปุ๋ยอ่ะ
อ๋อ
เอาแม่ก็ยืมก่อน
มีคนในวงการบ้างไหมคะ
เป็นคนในวงการหรือเป็นคนนอกวงการครับผม
เป็นคนในวงการห่างๆ
เอาเหรอ อ่ะเขาเขาติดต่อเรามาหนักหมายถึงว่า
อ๋อ
เมื่อก่อนก็เราก็ไปมาหาสู่กันเอ่อเอ่อเกื้อเกื้อกูลกันมาแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาก็มีปัญหาเรื่องเงินอะไร
แล้วพอเขามายืมเราปฏิเสธเขาไปยังไงครับผม
ไม่พี่ไปพี่ไปการันตีให้ให้น้องให้รุ่นน้องให้เขายืมด้วย
เอาพี่ไปเซ็นค้ำประกันด้วย
อ๋อ ไปค้ำด้วย
ใช่
เอา
แล้วเขาบอกว่าพี่ก็บอกมันไม่จ่ายเงี้ยแจ้งความจับมันเลยบอกไม่ได้มันมีชื่อคุณแม่อยู่เอาแล้ว
โอ้
เออ
ไปไม่กลัว
ไม่กลัว
ก็ยังไงอ่ะมันก็บอกว่าก็บอก เขาคงลำบากแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมเขาคงลำบากแล้วเขาคงมีคงให้ แต่ว่าพี่ก็ขอโทษรุ่นน้องไปก็เป็นลูกสาวแหละแล้วก็ก็นั่นแหละก็
ค่ะ
ก็บอกว่าคุณเป็นคนไม่บากการชาติก่อนเธอเอาเขามามั่ง
อ๋อตรงตรงไปเลยนี่เหรอ
อ่าแล้วเขามา แล้วเขามาใช้คืนนะครับผม
ยังเลยค่ะ
โอ้
อ้าว
แต่เพียงแต่ว่าพี่ก็บอกพี่ก็บอกเพื่อนๆฝากต่อไปว่าถ้าเกิดน้องเขาโทรไปหาเนี่ยมีไม่มีก็รับโทรศัพท์หน่อย
อ่า
อ๋อ
เพราะเราก็เข้าใจ
ไหมอะคะเขายืม
ฮะ ไม่ใหญ่ค่ะประมาณสามสิบหมื่น
จริงๆเราระแวงไหมครับถ้าเราเป็นโครงการเราเป็นคนค้ำประกันด้วยถ้าเขาไม่ใช้
ก็รู้สึกก็รู้สึกไม่ดีแต่ว่าแต่ว่าน้องสาวน้องเราก็เข้าใจ
อ่า
เขาก็เข้าใจแต่ว่าเขาก็เสียใจว่าถ้าไม่ใช่คุณแม่นะหนูไม่ให้นะ
อ่าพี่จะเป็นรู้สึกไงไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเรารู้สึกไงคำนี้ครับ
รู้สึกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ก็ไม่ดีเนาะ ก็ไม่ดีอ่ะก็ไม่อยากจะพูดจะไม่ก็ไม่อยากจะพูดคำแรงแต่ว่ามันมันก็ไม่ดีแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราเราต้องนึกถึงว่าเวลาเราลำบาก
อ่า อ่ามีคนเขามา
เราไปขอความช่วยเหลือเขาเราไม่มีเราก็บอกเขาหน่อยไปมาหาสู่เขาไม่ใช่หายไปเลย
อ่า อ่าหลังจากนี้หลังจากนี้จะจะเป็นค้ำประกันอีกไหมครับผม
แล้วยัง เออ จะไปค้ำหรือจะไปให้ใครยืม
โอ้ยครั้งแล้วตอนนี้พี่บอกว่าจะไปค้ำใครละตัวเองก็ยังไม่มีเลย ทำงานสิใช่ไหม
อ่า
พี่กับพี่ก็บอกทุกคนว่าว่าคนไม่มีอ่ะพี่ช่วยเหลือได้ พี่ให้กินให้ใช้ได้พี่พี่ชมไม่มีตังค์นะแต่ว่า แต่ว่าให้กินให้ใช้เต็มที่มีกินกินข้าวกินอะไรอะไรเงี้ยเต็มที่ แต่ว่าต้องก็ต้องทำงานไหมล่ะพี่จำเป็นก็ยังทำงานทุกวันนี้ยังทำงานเลยใช่ไหม
อ่า แล้วปลูกข้าวกับเรา
ใช่มาทำเถอะเออคนขี้เกียจอะไม่อดถ้าไม่ขี้เกียจไม่อดตายแต่ขี้เกียจพี่ไม่เลี้ยงพี่ไม่เอา
อ่า โอเคขอบคุณพี่แชมเปญ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากแม่ไปหานะที่ไร่คิดถึง
เอ็กซ์ คิดถึงนะคะ
insert insert การต้องการ insert
ค่ะ คิดถึงทุกคนค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ออกงานนานแค่ไหนอะคะ
ฮะ
ไม่ได้ออกงานนานแค่ไหนคะ
นานมากตัวเอง
พี่จำเป็น
ยี่สิบห้า
เดี๋ยวดูเสร็จแล้วลงไม้ผูก
พี่ผมยืน
โอเค
เอาพี่จำเป็นขยับนิดนึงครับถ่ายรูปหน่อย
ทำพี่แจ็คได้ไหมคะ